มาแล้วเว้ยเดินไปนักเลงนะ เดินมานักเลงสีเกตเด้อ เดินมา เดินมานี่อุ้ยอะตกใจเบิดเลยยายเวอร์ยายเวอร์คุณนะนางแบบนางแบบ ไปเบิ่งนางแบบ ไปเบิ่งนางแบบท่านบ่มากก็บ่เห็นอ่า
เบิ่งเลยครับตั้งตั้งหัวตั้งน้ำตาไหลจะคิดว่าจังไหน
ปาด อัน งามบ่พี่น้องงามเนาะมื้อนี้เนาะแต่งหน้าแต่งผมงาม
เยอะมาก ต้องมีแหละจะไม่ต้องเพียง
เออพรีเซนเตอร์รถตู้นะครับเนี่ย
ตอนนี้คน
เฮ้ยคนหุ่มรถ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 
รถหลังนะครับ รถข้างหลังเด้อ
รถรถรถ
รถตามเด้อเพิ่นคือเรื่องตามเด้อ รถตาม
อ้าวบ่ทันเมื่อบ่ฮะบ่ทันเมื่อบ่นั่น
ตอนนี้คนเยอะด้วยนะ
โอ้โห
อ่าดวงอิงบ่นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่จ้าอุ๋งอิงอยู่นี่จ้าอุ๋งอิงอยู่พี่จ้า
โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
พักกันหุ่มท่ายังฮะอุ๋งอิงค่ะ เคยเห็นแต่ในคลิป อันนี้ดีเจสาวน้ำยืนนะครับเนาะ
โอ้ย โอ้ แม่นครับสวัสดีครับ โอ้มาเบิ่งมาเบิ่ง
อันนั้นอุ๋งอิงตัวปลอมใช่
ตัวแท้จ้า
บ่
เคยเห็นแต่ในคลิปอยากมาเบิ่งสดๆนั่นวันนี้
ตัวแท้จ้า
มันเป็นยังไงเนี่ย
บ่เคยเห็นอยู่บ่ครับ
สตาร์ท
ตัวแท้
ดาหวันดาหวันหักสาวเสา
หวาย
สตาร์ทรถนะ
อันพากันมาถ่ายบ่เคยเห็นบ่ครับนี่
เคยเห็นแต่ในคลิปครับถามหากุญแจสตาร์ทรถ
โอ้เคยเห็นแต่ในคลิปบ่บ่เคยเห็นตัวจริงเนาะ
คนหลายจริงๆนะแล้วอยากมาเบิ่ง
โอ้อยากมาเบิ่งเนาะ
บ่ได้จกตาครับ ของแท้ครับผม FC ของแท้
ครับ นี่ไหมผู้ใส่แว่นนี่ไหมผู้ใส่แว่นนี่ไหมบ่เคยเห็นตัวจริงบ่ครับ
เห็นเห็นครับ
งอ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 
เอา
งอ
เอาเรามาถ่ายมาถ่ายงอมาถ่าย
อันนี้ถ่ายเป็นคลิปบ่ครับ
ถ่ายเป็นคลิปครับแม่น
โอ้สิได้ไปเบิ่งอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยคน
อืมโอ้ย
คนหลายแฮง
ให้จะคลิปไงโอ้ได้เห็นหน้าเจ้าของ
อ้าว นี่ให้เบิ่งเด้อ
อืม
ช่องดีเจสาวน้ำยืนนั่นแหละเห็นอยู่เนาะ
ครับผม ติดตามครับติดตามอยู่ครับ
ครับ ส่งอีหลาขึ้นรถตู้กลับที่พัก เอาถามแหน่เป็นจังไดคือว่าเห็นแต่ในคลิป
มันก็สุดยอดแล้วครับ ผมบ่ได้จกตาอีหลีครับ
บ่ บ่ได้ได้ไปเบิ่งในเวทีอยู่บ่
ไปอยู่ครับ ไปเบิ่งอยู่
บ่ เป็นจังไดห้อยใจบางไฟแฟบางไฟแสนเป็นจังไดว่อง
มันสุดยอดครับก็คือ
เอ้ ย
มันจังไดล่ะคือ
โอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้เนาะ
ก็คือมวนไปอีกแบบหนึ่งครับ
เออโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้เนาะ
อืมมวนไปอีกแบบหนึ่ง โอ้ยอย่าถามผมมาถาม
หวาน
อือ
ขายห้าร้อยขาด
บ้าน
ห้าร้อยห้าร้อยขาดตัวเอามาเลย ได้ค่ะแม่แป๊บนึง
หายยัง
พอกันลาดกระบังมือ
แม่น้อยถามให้ก่อนสวัสดีแม่น้อยอีกรอบจ้ะแม่น้อย
เพิ่นหุมเอาทองบ่จ้าเอาน้ำแน่
สงสงสัยติล่ะบ่ไปเบิ่งนำเขาบ่
เบิ่งอยู่มันเข้าไปบ่ฮอดจ้า
เขาเขาบ่เคยเห็นนักร้อง
แม่นเข้าไปหาเพิ่นบ่ฮอด
นักร้องดังเนาะ แม่น้อยเคยเห็นอยู่บ่นี่
ใช่จ้ะ
เคยเห็นอยู่บ่นักร้องนี่
บ่จ้าบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเนาะป๊าด
บ่จ้า เคยเห็นแต่นายกนายกรัฐมนตรีจ้ะ
แม่น้อยสิได้กลับบ้านแล้วอดเอาอีกบ่จักมื้อ
อุ้ยอีกหลายมื้ออยู่มื้อยี่สิบสองแม่นบ่ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าอยู่โคราชยี่สิบสี่อยู่ชัยภูมิ
นี่จำได้เบิด
ยี่สิบสี่ชัยภูมิยี่สิบห้าโคราชยี่สิบหกศรีสะเกษยี่สิบเจ็ดอุบลยี่
โอ้ยรถมาคันบางไงเลยนี่
สิบแปดรัตนบุรี
โอ้รถสาวน้อยบ่มีหยังดอกตำกันคนกันเองทั้งนั้น
เลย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 
เอาเอาเอาถ่ายอีลาบ่ได้เราก็ถ่ายแม่น้อย
เลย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 
นี่คือละคนบ่ยอมกลับพี่น้องจะทุ่มจะย่ามแล้วนะครับเนี่ยพรีเซนเตอร์รถตู้นะครับเนี่ย แม่น
โอ้ยอ่างแต่ว่าล่างรถแล้วเนาะ
แนบชิดเลยพรีเซนเตอร์รถตู้นะโตโยต้าก็ไม่ลดไม่ลดราคาพิเศษให้เลย
พอลืมตาเนี่ย
เอาลังหนูก็ได้จ้า
เมื่อไหร่มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอไปเป็นบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วจ้า
นั่นแหละว่าจ้าลาจะไปแล้วได้จ้าเจ้
ลาสิไปแล้วปาด
รู้สึกอุกอังจ้ะ อ่างอยู่พี่เด้อค่ะ รู้สึกอุกอังเด้อค่ะ
แม่หน่อยหายดีแล้วตัวปวดฟัน เรียบร้อยเลย ถอนเลยบ่
พระเอกครั้ง
โอ้
สวัสดีค่ะ
พ่อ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 ครับเยเวอร์
เพิ่งออกมาจากคอนเสิร์ต
เยิ้มเยิ้มแน่ทรงผม
อ้าวเฮียหน่อย
ยังไม่เห็นตัวน้องเลยครับเนี่ย
เฮียหน่อย
อะไรครับเฮียหน่อยยังตกใจเลย
อืม นี่
ออกมาตกใจ
โอ้ยแบบยัง
สวัสดีครับ
เฮียหน่อยก็มาส่งยีลาขึ้นรถตู้
เฮียตกใจ จะไปกินข้าวกับพ่อ ออกมาเจอหนู
โดนลม
อ่ะ ห้ามดราม่านะช่วงนี้ครับ
วันนี้ไม่เมานะ วันนี้ไม่เมานะ
คุยคือฝรั่งเลย
มันพลาดครับมันพลาด ไปแล้วฮะคนเยอะมาก
พลังบ้านคนพ่อดิ
นี่คือหลังจาก
คือคือกันกับ
สีดีหน้าสว่างนะ
คือกันครับกับยายเวอร์ยายเวอร์
เอาไปแต่งหน้าเทียบกันด้วย
ยายเวอร์ไปใช้ล่ะ อะไรครับ
ยังไม่ได้กลุ่มปิดหอยวันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อค่ะมา โอเค โอเค อะไปแล้วเด้อจ้าเด้อ เดินทางปลอดภัย พอกันเด้อจ้า ตามลาไปบ่ดิ
ไปใส่มืออื่นน่ะ
มืออื่น
บ่บอก
เอา ไปแล้วจ้ะ
จ้า
ไปค่ะแม่ ลาไปแล้วเด้อจ้า พ่อไปน้ำบ่
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะโชคดีทุกคนเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะแล้วพัรุ่งนี้พ่อกันอยู่ลาดกระบังค่ะ
โชคดีคร บ อุ้ยว่าวไทยอย่างดี <laughs> พรุ่งนี้พ่อกัน <laughs> นี่คนหนึ่ง <laughs> ว่าวไทยอย่างดีพรุ่งนี้พ่อกัน โอ้ยเบิดเลย <laughs> พรุ่งนี้พ่อกันอยู่ลาดกระบังนะไม่หน่อยว่าพูดไทยอย่างดีเลยค่าขนาดนะครับนี่เฮียหน่อยเฮียหน่อยมามาทีหลังหมูนะครับ อีสานนครศิลป์
พระเจ้า คือถ้าเกิดไปที่ไหนถ้าเกิดเจอก็จะต้องไปถ่ายทุกคนอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อีสานนครศิลป์นะครับเฮียหน่อย
เอาว่า เจอเมื่อกี้ ภาพเลยเมื่อกี้
หมอลำไอดอลนะครับ
ว่ามีไปกินข้าวกัน เพราะว่ามันมัน
เป็นคนตาหักแห้ง
ชั่วโมงมันเลิกคอนเสิร์ตชั่วโมงนึงแล้วอะเราออกมาแบบคนลุมผมนึกว่ามีเรื่องอะไรกัน
นือ
ตกใจมากว่าอ๋อมาส่งน้องกันโอ้โห
ตกใจ เฮียหน่อยตกใจเขาเจ้ามาลุ่มถ่ายรูปกับอีหลา
ปกติเจอแต่แบบอยู่กับน้องแป๊บ
คิดว่าเขามีเรื่อง
ออกไปฮะหรือเจอในรายการก็ไม่ไม่ไม่ได้มีนักข่าวใช่นี่ครั้งแรกเลย ตื่นเต้น ขอบคุณครับยินยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับ เพราะว่าผมใช้คำว่าผมก็ชอบชอบเลยแหละครับ ชอบมากๆ ใช่ไหม
วายรถมา รถมาครับ รถมา
อ๋อซึมซับเหมือนกัน ใช่ไหมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาไม่ได้รุมผมนะพอดีน้องอุ๋งอิงไปแล้วเขาเลยมารุมผม
อ้าว เฮียหน่อยอีสานนครศิลป์นะครับ
ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ฝากหมอลำไอดอลด้วยนะคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ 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 ครับผมครับ สวัสดีครับ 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 ตื่นเต้นเจอพี่
เฮียหน่อยเห็นก็หลายตื่นเต้นฮะอะไปนอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายพาอีลา ส่งอีลาขึ้นรถตู้เรียบร้อย
เฮียด้วยวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก กันน้ำตาของมาเต้ย.